านมาหอดจอดถึงพี่น้องค่ะ กับข้าวหม้อใหญ่ เจ้าภาพจัดให้ทีมงานเรา ว้าวเดี๋ยวรออีกหลากหลายเมนูบอกพ่อกำลังมาอีก โอ้โห กับข้าวเยอะมาก หลายหมอพี่น้อง ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับทุกคนกับข้าวช่วยนะครับ
สวัสดีครับพี่
เฮียงหมอเด้อเฮียงหมอเด้อ ขอบคุณแรงงานจากผู้บ่าวนักดนตรีนะคะ คนหน่วยคนหมอเด้อ
ไปไปลูกไปไป
สูตรไปอีกก็ได้ สูตรใหม่สูตรใหม่โอ้ย
นี่คือว่าไว้นี่เลยลูกเอาไป นี่เอาไว้นี่
นั่นเดอยูหัน
โอ้
<laughs> ขี้หมา
เอาถอยออกมาอีกก็ได้โอ้มันมองเปลี่ยนจุดบอลอ่ะเรากี่ยางไปหันข้างหางเราเอาถอยออกมาพี่อีก
มันก็เลยสีแสบโพด
อย่าเฝ้ากินอย่าไปอีกวะย่อ
เอ
ย่อออกไม่พี่แต่กัน
อย่าออกเวทีแล้วก่อน นี่นะคะบรรยากาศมาถึงงานแล้วนะคะอาจารย์ดนตรีมาหอดก่อน ก็เลยได้ขอแรงเพิ่นแล้วไม่ตูดออก อย่าไปขวางผู้เบา
แอบซื้อๆดอก
เออ นี่ผู้โตหน่อยก็มูเพิ่นให้ยกให้ยกกล้องเข่าทำเนี่ย
โอ้แล้วเอียกันได้ล่ะเพราะกันนี้แฟนแหม
เออ เออ
เจ้า
ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่
ไปผู้เด็ก กับพ่อมา
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ จ่ายใครเลยจ่ายใคร
เนอะ หุ่นซอยคอยแน่ใช่ไหม
นี่ยังหลังพี่ยังกิน
เปิดโชว์ในเจเย้ามีอย่างแน่กับเขาวกับ
โอ้นั่นค่ะ
นี่นี่อันนี้ได้นี่
เอย
เปิดขึ้นมานี่
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
อันนี้ไหมหมูฝอยหมูฝอย
ต้มกระดูกหมู
นี่หมูฝอยเดี๋ยว
อืม
นั่นเดี๋ยว
เลิศ
ปลาหน่อยตัวขับปุ่น
ผัดไทยผัดไทย
ปลาก็เป็นแสบแถวโอ้โห
น้ำยาน่ากินมากแต่ต้องรีบปิดนะ เพราะว่าแมงวัน
กินเลยจ้า กินเลย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวพ่อ ทีมงานแดนเซอร์นะคะ นักร้องก็กำลังมาแล้วนะครับเรามากินข้าว
พูดเห็นแล้วไปกลับรถไม่ได้ทั้งพูดแล้วก็โค้งเขามา
กินเอ้ย
มันมันสิหักได้หมองนี้ต่อกระดอก
เนี่ย เพราะว่าโค้งมันหน่อย
มันหักก็ได้ต้องไปพูดแล้วก็โค้งซะมา
นี่นะคะบรรยากาศ กินข้าวซะก่อนผู้เบา
โอ้
ทีมงานอาจารย์ดนตรีนะคะผม เปิดฟอเลย ทั่วจีนห้อมมาก
ไหนนี่พี่เราสีนางจังไหนบอกเปลโตมา
มาพี่น้องเพิ่มพลังกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ
พ่อนางพูดกันได้ยัง